สวัสดีครับพบกับผมหน้าสดนะครับ อยู่ช่องสดชื่นตามแนวเราคือเก่านะครับ วันนี้มาใส่เบ็ดคันคือเก่าครับมื้อนี้มาซ้ำหมายเก่านะครับ แต่ก็ขยับมาจากหน้อยนะครับ ดูไม้ครับดูไม้ ก่อนจะถึงหมายเดิมนะครับ ใส่เบ็ดคันครับ เหยื่อใส่เดือนครับอันนี้ เสร็จเรียบร้อยเป็นหนึ่งหลังครับ ครับ ตรงนี้ก็เคยใส่อยู่นะครับ คลิป แรกๆนะครับคลิป ที่3ที่4นะครับ แต่ก่อนมันเป็นแต่ก่อนเขา ยังไม่นี่นะครับเขายังไม่ได้เกี่ยว แต่ตอนนี้เขาเกี่ยวไปแล้ว แต่น้ำยังไม่แห้งครับ ลองใส่ดูครับ เผื่อได้รุ่นครับเผื่อได้รุ่น ลองดูครับลองดู ใส่ทั้งหมด3หลังนะครับตรงนี้ ใส่ทั้งหมด3หลัง ครับ ลองดูครับมันจะได้รุ่นไหม ก็ฝั่งตรงข้ามนี่ก็เคยมาตกสปิลนะครับ ฝั่งตรงข้ามนี้ เดี๋ยวจะลองไปใส่ดูสัก หลังนะครับทิ้งไว้ เพราะตอนมาตกสปิลก็ ได้ยินเสียงปลาช่อนขึ้นตุบตับตุบตับอยู่นะครับ ฝั่งนู่นก็เป็นฝั่งที่ใส่เมื่อวานนี้ครับ หมายเดิมเมื่อวานนี้ ถ้าเหลือจากใส่ฝั่งนี้ผมก็จะข้ามไปใส่ฝั่งนู่นนะครับ เบ็ดก็มีประมาณ ก็มี 22 นะครับ เพราะเมื่อเช้านี้หายไปลังหนึ่ง เหลือ 22 ครับ ตรงนี้ครับ ไม่ได้มาตกชิงหลิว 2-3 อาทิตย์นะครับ หญ้าก็ปกคลุมแล้ว เบิ่งครับ เบิ่ง โกงของนกนี่ครับนี่ อยู่บ่บูนี่ครับนี่ โกงเลยครับ รู้อยู่เปล่า อู้ อู้ ปลาไหลครับ ปลาไหล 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 อู้ มาน มานครับ แต้มแรกกับปลาไหลเลยครับ แต้มแรก ปลาไหล ปลาไหลครับ เจอนาคอนดาครับ เจอนาคอนดา กลางถนนเลยครับนี่ เห็นไหมครับ อนาคอนดา อนาคอนดา โอ้ ตัวยังใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ คันโกงเลยครับพี่น้อง คันโกงเลย คันโกงเลย โอ้ ปลายังน้อยเนาะ คันโกงเลยครับ คันโกงเลย โอ้ อยู่ในถุงครับ อยู่ในถุง พันถุงมาครับ พันถุงมา ปลายังบ่รู้เนาะครับ นี่ปลาดุกครับ ปลาดุก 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 ปลาดุกครับ ปลาดุก ปลาดุกไซส์สวยๆ ครับ โอ้ แต้มที่สอง ปลาดุกครับ อุ้ย หลุด หลุดพอดีพี่น้องเอ้ย เกือบบ่ได้แหบแล้ว หลุดพอดี ครับ ไซส์สวยๆ ครับ ไซส์สวยๆ อุ้ย ปลาดุกครับ ปลาดุก โอ้ เกือบหลุดครับ นึกว่าไม่ติดปลาครับ พอดีเกือบจะตายแล้วครับ ปลาดุก ปลาดุกหนึ่งตัวครับ รอบเช้าครับ รอบเช้า ก็จบไปนะครับ เช้านี้ก็ได้ปลาช่อนตัวหนึ่งครับ แล้วก็ปลาดุกอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ขอบคุณน้าๆ ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในเด้อ